สนใจเติมเกมเติมกับผมได้เลยที่ Tenkotiisshop นะ ลิงก์ใต้อยู่ข้างล่างเลย
พิกอาร์ตรายวันรายปีทักเพจเทลที่ช็อปได้เลยนะจ๊ะ
ค้าพเนจรล่าสุดเหมาตู้กี่คูปอง ผมแนะนำไหมวันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับโอเคเรามาสรุปกันเลยสมมติต้องการหนึ่ง skin จากในกิจกรรมนี้ต้องใช้ทั้งหมดสามร้อยคูปองต้องการสอง skin จากในกิจกรรมนี้ต้องใช้ทั้งหมดห้าร้อยห้าสิบคูปองแล้วก็เหมาตู้จากในกิจกรรมนี้จะต้องใช้ทั้งหมดเก้าร้อยคูปองนะครับถ้าถามผมว่าแนะนำไหมส่วนตัวผมไม่แนะนำเลยนะเพราะว่าเอาแค่สามร้อยคูปองก่อนอย่างแย่สุดคุณจะได้เป็น skin อันบนเนาะซึ่ง ก็ถ้าใครอยากได้นะก็ไปลองดูกันได้นะแต่ส่วนตัวผมว่าในนี้มันไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะส่วนตัวเลยนะครับเพราะว่าเอาจริงๆถ้าแบบถ้าสมมติทั้งสามในเนี่ยมี skin ที่คุณต้องการกิจกรรมนี้จะคุ้มมากแต่ว่ามันจะเป็นส่วนน้อยทุกคนเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันจะต้องมี skin ที่ที่คุณไม่ต้องการนะครับสมมติคุณไปซื้อแยกเนี่ยอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นั่นเองนะครับส่วน skin ของเอลซูผมก็เคยซื้อมาอยู่จากกิจกรรมน่าจะประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยคูปองมั้งที่ผมได้มานะครับสี่ร้อย ห้าร้อยคูปองนะครับขออนุญาตพาทุกคนไปดูเนาะ อ่าเป็นเอลซู ทอนเบิร์ดนี่ไง ไม่ใช่ทอนเบิร์ดด้วย <laughs> ไหนวะอ๋อนี่ไง นะครับ Vermilion Bird นะครับผมซึ่งเวลาซูมเนี่ยจะมีปีกขึ้นมาด้วยแต่ส่วนตัวผมว่ามันไม่ได้แพงถึงขนาดนั้นนะที่เราจะไปเสียแบบว่าเยอะขนาดนั้น นะครับส่วนตัวก็ให้รอไปก่อนสำหรับใครที่อยากได้แค่เอลสู skin เดียวกิจกรรมนี้จะไม่เหมาะกับคุณนะครับร้านค้าพเนจรนี้นะสำหรับใครที่แบบว่า อยากได้เอลสูจริงๆเนี่ยคุณเก็บคูปองไว้ประมาณสี่ร้อย ห้าร้อยคูปองเดี๋ยวกิจกรรมใหม่ๆก็มาแล้วนะครับเออสำหรับคนที่รอได้ก็รอไปสำหรับใครที่รอไม่ได้ก็จัดเลยแต่ส่วนตัวผมแนะนำรอดีกว่านะครับเก็บคูปองไว้ทำอย่างอื่น นะคุ้มๆกว่าเยอะเลยประมาณนี้คนสำหรับกิจกรรมในวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบายเด้อ